อันนี้น่าสนใจทุกคนถามน้องๆมัน <laughs> อันนี้บ้านผมมีอันนี้บ้านผมมี
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวเหมือนกันไหมเรียกเหมือนกันไหม ดอกกระเจียว อันนี้ไปเรียกลวกกินก็ปนนะทุกคนเนาะ ไอ้ลวกกินก็ปน สวัสดีครับสวัสดี FC เบิร์ดทุกคนครับ ตอนนี้มาเมียก็อยู่ที่ ตลาด สุขสวัสดิ์นะทุกคนเนาะตอนนี้ก็สิไปถ่าย ภาพบรรยากาศตลาด พม่าเนาะทุกคนเนาะว่าตลาดพม่าในกรุงเทพว่าสิมีแท้บ่หรือว่าสิคึกคักนะทุกคนเนาะมาเบิ่งนำกันทุกคนเนาะ ตอนนี้มาเมียซื้อน้ำชาเขียว
ใส่ไข่มุก
ใส่ไข่มุกทุกคน ราคา
ไข่ดูก็มี
20 บาทโอ้ถูกนะทุกคนถือว่า พอกินนะทุกคนเนาะ ขออนุญาตกินกันเด้อทุกคนเด้อ คนเรียบร้อยแล้วทุกคน เรียบร้อยแก้วละ20 บาทเอามากินกันหิวแล้ว ขนาดทุกคน ผ่านมันก็ถือว่า มันจะแซ่บดีเย็นดีเนาะ มาซิมเบิ่ง นี่ทุกคนได้แล้ว นี่ทุกคนชิมเบิ่ง ได้แซ่บอยู่วะ เอาไปกินบ้าง ชิมก่อนทุกคนหิวแล้ว แซ่บ นี่ของมาของเลย20 บาทเหมือนกันทุกคน ไข่ลูก ไข่ลูก ไข่ข้าว ไม่ละ20 บาท ก็ดีว่า เรียบร้อยทุกคน ไข่ลูกไม่ละ 20 บาท
กินแล้ววันนี้ไข่ลูกไม่ได้20 บาท
กินน้ำได้หิวแห้ง <laughs> หิวแห้งทุกคนหิวแห้ง ไปต่อกันทุกคน ตอนนี้มีหวานหิว มากันกินด้วยกัน
หิวพี่น้อง สิกินไข่ลูกไง
ตลาดก็ถือว่าคึกคักแห้งนะทุกคนตลาด
แจ่วส้ม
ข้างในเนี่ยเขาจะขาย เปิดมือเลยทุกคนเด้อ ขายทุกมือเลย เปิดทุกวันนะครับทุกคน
แซ่บ
แซ่บบ่ กินน้ำยางน้ำใดบ่
นี่แจ่วส้มนะ
เพราะไม่แก่สมพอมาได้20 บาทเป็นของมาของไม่บาทนะทุกคน บ่เม็ดก็สี พาท่านผู้ชมไปถ่าย ไปชม ตลาด พม่าเนาะทุกคนเนาะอยู่ในเมืองไทยทุกคนไปจะคึกคักสำใดเนาะทุกคนเนาะไปรับชม กับบ่าวเม็ดเลยทุกคนไปเลยครับ อย่างน้ำมัน มันคืออะไรอ่ะ ให้ทุกคน ไป มั่นบ่
นี่อะไรคะ
มัน <laughs> ลาดอ่ะ
คือมันคือบ้านเฮาเนาะ
แม่นอ่ะ
พี่น้องคือมันคือบ้านเฮาเนาะ
เออไป
เพิ่นเอามาจากประเทศเพิ่น
แม่นหรอก พม่าวะ
จ้า
เล่าถามพม่าทุกคน <laughs> เล่าถามพม่าเมื่อกี้นี่กูรู้ว่าคุยกันรู้เรื่องบ่รู้ ไปเลยลุงไปเลยครับไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ตัวเล็ก ไปกันต่อทุกคน
เอาบ่ฟักละ5 บาท
นี่อย่าง ลิ้นฟ้า หมากลิ้นฟ้าไปกินกับยังอ่ะ
ปล่อยปลามือหลวงเอาบ่
หมากลิ้นฟ้าทุกคนบ่
ไป
นี่ทุกคน นี่คือตลาด พม่าว่าโทรศัพท์รุ่นใด Oppo Oppo ทุกคนโอ้มีร้านทองนะทุกคน อันนี้ ก็คือ ตลาดพม่าเนาะทุกคนเนาะ อยู่ที่ตลาดพม่าปัจจุบันที่ ตลาดพม่าจะอยู่ที่สามแยกบางบอนนะทุกคน โอ้ ว้าวทุกคนนี่ของมีตั้งแต่ของ พม่าแล้วทุกคน ของพม่าอันนี้เป็นหมากบ่ หมากทุกคน หมากผู้ของคนเฒ่าบ้านเฮากับเขียวนั่นแหละทุกคน <laughs> เออค่ะค่ะค่ะ
งานบ้านเฮา
ค่ะโอเคโอเค ว่าข้างในคือว่าคึกคักนะมีซิมพม่าทุกคน อ่านออกมานะ ซิมอย่างไหนทู่ ในซิมทู่ แต่ว่าเป็นตัวหนังสือพม่านะทุกคน อันนี้ AIS ก็ นี่หมด DTAC เล่นซิม DTAC นะทุกคน นี่ทุกซิมนะแต่ว่าเป็นของพม่านะทุกคน นี่ภาพบรรยากาศตลาดของกินพม่าแล้วทุกคน แต่ว่าเม็ดกับโบลูว่าเป็นยังนะทุกคนเนาะ ไปส้มกันต่อแล้วทุกคน อ๋อถือว่าคือคักแห้งนะทุกคน ว้าว โอ้โหสาวพม่าน่ารักจังเลย <laughs> นี่ปลาแห้ง อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย ปลาแห้งอ่ะ ปลาแห้งไหม
ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้
ราคาแล้วนะ เรามาถามน้องๆครับน้องๆกับบูรูภาษา มองมาเม็ดเนาะทุกคน <laughs> คนเราถามมาทุกคนบูรูว่าจะเกิดยังขึ้น <laughs> สนุกสนุกนะทุกคน เสียงค่อนข้างจะดังเลยเด้อทุกคนเด้อ โอ้ตัวสุดยอดเนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออย่างดีทุกคน
จักแล้ว แกนใหม่
แกนใหม่วะ
ก็ซีเมนเหรอ
โอ้แกนใหม่ทุกคนเนี่ย
อันนี้แกนอะไรคะ
100
โอ้แกนใหม่
ในบ้าน มาถามมาแกนอย่างต้นอย่างต้นไม้อย่างนะทุกคนก็เขาบอกว่า100ก็บอกว่า
โอ้ 100
คือตรงนี้จะบูรู้เรื่อง <laughs> อันนี้เป็นปลานะทุกคน นะทุกคนอันนี้ก็ที่แต่ มันจะเป็นโซนพม่าแล้วทุกคนเนาะ อ๋ออันนี้น่าสนใจทุกคนอันนี้น่าสนใจ ฝั่งนี้แล้วกัน นี่ทุกคนอันนี้น่าสนใจนะทุกคน โอ้ อันนี้ก็คือหมากลิ้นฟ้า
ไม่ได้เมื่อกี้
นี่ก็คือหมากลิ้นฟ้าวานอเม็ดเนาะ โอ้จะเป็นอันนี้ทุกคนไม่รู้ว่าเป็นไง
10 บาทเว้ย
10 บาทล่ะ
10 บาท10 บาท
อ๋อ
แล้วลูกเนี้ยมา220
อ๋ออันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ลูกเหนียม
ลูกแหนม
ครับผม
โอ้ในลูกแหนม
แหนม อันนี้ลูกแหนม
ลูกเหนียมส่ง20 บาทครับ
อ๋อ
ทำยังไงกินครับ
ลูกเหนียมกินสดก็ได้ต้มกินก็ได้แล้วแต่พี่
อ๋อเหมือนสตอนะเหมือนสตอนะ
ผักกันก็ได้ ตัวไกลๆตัวนี้มาจะใต้พี่เลยไม่ใช่ว่ามาจากพม่านี่มาจากใต้
อ๋อ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับของ อาหาร เป็นของกินของ พม่านะทุกคนเนาะ เป็นของกินของพม่า ทุกคนก็เป็นปลาแห้งหรือกุ้งแห้งนะทุกคน นี่ทุกคนเป็นปลาร้านะทุกคนเนาะ โอ้น่าสนใจทุกคนน่าสนใจคือว่าเป็น กินกับมันกับปลาร้าบ้านเฮาเนี่ยแหละทุกคน โอเคโอเค ว้าว เอาเดี๋ยวนี้เป็นส้มผัก อันนี้เป็นส้มผัก
เออเราเยอะ
โอ้เลยไม่เป็นส้มผักนะทุกคนเหมือนส้มผัก คนอีสานเนี่ยว่าอะไรอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนั้นอะไรนะผักเสี้ยนนะ
ผักเสียบ อ๋อผักเสียมหรือว่าส้มผักเนาะทุกคน อ๋ออันนี้ก็คือปลาร้าทุกคน ว้าว โซนเนี่ยก็จะเป็น โซนมากกับพม่าเนาะทุกคนเนาะ ก็โซนมาตลาดพม่าเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้โมเมนต์มันเพิ่นมามันเป็นคือรากบัวพี่น้องพอเช้ามันน่ะ
อ๋อรากบัวว่ะ
มันคือ
อันนี้ไม่ใช่คือ
รากบัวแต่ว่าไปต้มจืด
มันเหนียวเนี่ย
อ๋อไปทำยังไงกิน
มันคล้ายๆกับเหนียว
ไปทำยังไงกิน ไปต้มเหรอ
ก็ต้มจืดนั่นแหละ
อ๋อไปต้มจืด
เอาไปต้มจืด
ใส่กุ้ง
ใส่กุ้งถามเพิ่นน่ะมันคือมันพืชบ้าน
สดอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับทุกคน
น่ะคือมันพืชบ้านเฮาเลยพี่น้อง
เรียกว่าหมาใช่ไหมแต่ไม่ใช่แต่มัน
โอ้
คิด
แบบ
อ๋อ
ว่ามันก็เลยถามนี่วะ
เดียวกัน
อืม
โอ้ย
อันนี้ก็คล้ายกับอะไรอ่ะ
<laughs>
ประมาณอันนี้
อันนี้รู้อยู่
อันนี้น่าสนใจทุกคนถามน้องๆมัน <laughs> อันนี้บ้านผมมีอันนี้บ้านผมมี
เหมือนกันพี่น้องเราไปเที่ยว
ดอกกระเจียวเหมือนกันไหม
สีม่วงเนี่ย
เรียกเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลย
ดอกกระเจียว อะไรไปเรียกรวมก็ปนนะทุกคนเนาะ
ใช่มันก็เป็นมาอย่างมากาพวกนั้นอะไรก็บุกก็
ไอ้รวมก็ปน
แต่ยั่วน้ำเต้าอะไรเนี่ยมันไม่ได้กินแต่ยก
โอ้ทุกคน
อันนี้นึกว่ามันจะเอามือนึ่งกิน
เปล่าไม่ได้นึ่งแล้วล่ะพี่ อันนี้
<laughs>
เขาต้มเจมาไปคล้ายๆกับลาบวัว
มันที่ว่าเอาไปขุด
ใช่อันนี้ไม่
จะมาทำน้ำหวานไปนึ่งนึกว่า
ใช่นี่มันกับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ค่ะพี่บอกอันนั้นมันหนูเข้าใจแล้วน้ำเชื่อใช่ไหมที่เขา
อันนี้มันเหมื
ฮะ
ทำน้ำเชื่อใช่ไหม
อนกับมันบาดมาเม็ด
อันนี้โมเมนต์มันนะพี่น้องไปถามเลยเนี่ย
<laughs> โมเมนต์มันนนวะ
จ้า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อันนี้มันผักส้มเนาะอันนี้เปรี้ยวๆเนาะ
ผักน้ำ
เปรี้ยวๆบ้านผมก็กินอันนี้นะ
อันนี้ก็กินเหมือนกัน
อันนี้บ้านกิน
เหมือนกันค่ะ
น้ำกระเจี๊ยบใช่ใช่บ้านผมก็เรียกเหมือนกัน
กระเจี๊ยบ
อันนั้นนึกว่าเป็นมันจะซื้อกลับไปทำน้ำเชื่อมกิน
ไม่ใช่น้ำเชื่อไม่ได้นี่แม่ลาบวัว
เคยไปขุดที่บ้าน
อ๋อ <laughs>
นี่ถึงถามเขาไง
ไป
คุณจ้า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ไปถามมา <laughs> ทุกคนล่าตามมาทุกคน อ่ะตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตลาด พม่าอยู่ประเทศไทยนะทุกคนก็ถือว่าคึกคักพอสมควรนะทุกคนก็พ่อแม่ก็ได้ถามว่า อันนี้มันคือหยังนะทุกคนจะนะเป็นมันกับ
มาแก่บ้านเฮา
อันนี้หมากนะทุกคน
มาผู้เฒ่าเกี่ยวบ้านเฮาฮะ
<laughs> โอ้หมาก คนมีอายุจะชอบกินหมากกินพลู อันนี้มันเหมือนอย่างไรทุกคนขนมโอ้ขนมเนี่ยน่ากินนะครับ ประมาณน้องๆมันนั่งขายนี่ทุกคน
โอ้กองเส้นเล็กก่อนแม่ช่วยก่อนเส้นเล็ก
ส่วนมากก็จะเป็นของพม่านะครับทุกคนคือว่าโอ้ถือว่าขายดีนะครับซึ่ง คือคักดีนะทุกคนเนาะ
ရှိတယ်နော်
คือคักดี
ငါလည်းငါညမနဲ့မတွေ့ရတော့
ว้าวทุกคนเดินมาประมาณ10 นาทีก็พ้นนะครับตอนนี้จะเป็นโซนพม่าอย่างเดียวเลยครับทุกคนขายกับข้าวเป็นพม่าอะไรทุกคน สุดยอดสุดยอดคือคักดีนะทุกคน
เขาเรียกประมาณ
กระต่อทุกคน
หลังๆท่านไม่มีตังค์
ไปกระต่อโอ้ยเยอะจังเลยตรงนี้ รถติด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  ไปเลยครับทุกคน ไปคนออกมาได้ทุกคน ไปแล้วครับมันไม่ก็ได้ถามเพิ่นเรียบร้อยแล้วคนตลาดพม่าทุกคน ถือว่า คือคักดีนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือ ถนน มันไม่ก็จะกลับทางนี้นะทุกคนเนาะ ทางนี้ก็จะไปดาวคะนอง เอกชัย พอทุกคน แล้วก็มันก็เคยถ่ายหลายรอบแล้วทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสามแยกนะทุกคน ที่เป็นสามแยกแล้วก็ เลี้ยวซ้ายเป็นแสมดำนะทุกคนแสมดำเชียนทะเลแล้วก็เลี้ยวขวาไปอีกเพื่อเลี้ยวซ้ายไปอีกก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายไปอีกก็จะพระรามสองนะทุกคน นี่ก็เป็นสามแยก สามแยกตลาดพม่าก็อยู่ตรงนี้พอดี กลับแล้วอ่ะไปกลับครับเดี๋ยวกลับ เอามาเม็ดกะสิจบคลิปซ้ำนี่เนาะทุกคนเนาะขอบคุณ FC ทุกคนที่เขามารับชมช่องมาเม็ดป้าเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆไผกดไผถูกใจก็คันมี คันพี่น้องถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้มาเม็ดนี้เนาะพี่น้องเด้อขอขอบคุณ FC ที่เขามารับชมช่องมาเม็ดเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับ